สวยงามอะไรขนาดนี้
ป้อใจเมืองกรุงมาปะมาปรุงเนื้อเวียงเจียงใหม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเน้อหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแหงแต่ น้องก้อยมองแลพอแลและมองไอไปกันใหญ่กับเปิ้นแอบฮักบ่ได้ตัวกึดจะได้บ่ฮู้ละเนอ ก็อยากให้ลองสาวเหนือดูสักกำ จะล้ำบ่ล้ำถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้ จะไปฟังกำคนอื่นว่าจะอันจะอีถ้าอยากให้ดีตัวไอ้นี้ต้องลองดู บ่ว่าจะเป็นนิมมานแสงสว่างกลางเวียงพิงก็ว่าจะเป็นริมปิงบอกมาจะพาไป ให้อ้ายลืมแสงไฟจากเมืองศรีวิไล หื้ออ้ายปิ๊กไป ลองกึ๊ดทบทวนดู
ออกเที่ยว Travel Together สวัสดีครับ EP นี้ เราอยู่ที่อำเภอแม่แตงครับ เป็นอำเภอเล็กๆทางผ่านที่จะไปสถานที่ท่องเที่ยวนั่นก็คือ ดอยอ่างขาง มีวัดสวยวัดเด่นตระการตา อยู่ที่อำเภอแม่แตง ซึ่งนักท่องเที่ยว ก็จะรู้จักกันดีครับ เป็นวัดที่สวยงามมาก เป็นวัดที่ใหญ่แล้วก็สะอาด วัดเด่นสะหลีหรือ ศรีเมืองแก่น ชื่อเดิมของวัดนะครับ นั่นก็คือวัดหลีบุญเลือง สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2437 ตั้งเด่นอยู่เมืองเตี้ยๆครับ เห็นได้ตั้งแต่ไกล ภายใต้เนินนั้น เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือกันมาอย่างยาวนาน จึงเรียกกันว่าวัดบ้านเด่น และต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2437 ครูบาเทือง นาคทศรีโรเจ้าอาวาสได้ทำการบูรณะวัดนี้ขึ้นมาใหม่ ในลักษณะสถาปัตยกรรมลานนาไทยครับ วัดเด่นสะหลีศรีเมืองแก่น ศิลปะลานนาที่งดงามตระการตา จังหวัดเชียงใหม่ครับ และวัดเด่นสาลีนี้ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี สิงคโปร์ ฮ่องกง ไต้หวัน และสปป.ลาว และอีกหลายประเทศทีเดียวครับ ได้รู้จักกันดี เป็นวัดที่สวยงามมาก ชีวประวัติผมก็ได้ศึกษามาแล้วก็ได้เล่าไปแล้ว หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ความรู้ให้กับท่านผู้ชมได้นะครับ และนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาวัดเด่นสาลีครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แตง ท่านเดินทางมาที่อำเภอแม่แตง ที่จะเป็นทางหลักที่จะไป สถานที่ท่องเที่ยว ดอยอ่างขางของจังหวัดเชียงใหม่ และท่านจะต้องเจอกับอำเภอแม่แตง และจะมีป้ายบอกทางตลอดทางครับ ทางที่จะมาวัดเด่นสาลี มาง่าย มาสะดวก ทางนั้นสะดวกมากครับ สะดวกสบาย วัดเด่นสะหลีศรีเมืองแก่น มาทำบุญกันเยอะๆ เป็นวัดที่สวยงามมากครับ ขอแนะนำ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามชม และเป็นกำลังใจให้ผม ในทุก EP ต่อไป จะไปที่ไหน ก็คอยติดตาม ในช่องทาง YouTube นะครับ ออกเที่ยว Travel Together กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ทำคลิปต่อๆไป ก่อนจะจบ EP นี้ ผมก็จะเก็บภาพสวยๆ บริเวณวัดสวยๆ ทิ้งท้ายไว้ให้ดูนะครับ ออกเที่ยว Travel Together ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ
อนันตานาคราชเจ้า บูชาเหนือกล้าวน้อมเสียนวันทา อนันตานาคบูชา เจ้าปู่นาคาสุทธิเทวาบาดา อเนกอนันต์เทวันบันดาลเธอกองไพศาลเกษียณสมุทรสุทธาสุธา บารมีองค์เจ้านาคาเปี่ยมล้นบุญญาอนันตนาครา เจ้าปู่ อนันตา บูชานาคายโยวา สรรละสรรองค์นาคไทย ยิ่งใหญ่ในสวงหงบุรินทร์ ขอย่อไหว้เจ้าผู้องค์นาคาองค์อนันตราชา เจ้าผู้ขมาน้อมสิ่งใดผิดพลาดพร้อม ขอน้อมขมาต่อองค์เจ้าพ่อนาคาอนันตราชาวอนไหว้สรรเสริญเชิญ องค์ท่านสดับรับบูชากายาวาจานาคาจิตตังพร้อมน้อมสักการะไทยถวยทานสรานการทิพวิมานนาคาบาดาลดาวแดนสวง อนันตานาคราชา เจ้าวังมหาโภคทรัพย์บาดาล ทรงประทานบารมีสุขสำเร็จ